ข่าวดีสำหรับผู้หญิงเรียกสัมภาษณ์เพิ่มถึง สี่ร้อย คน ถ้าเรียกเพิ่มมากขนาดนี้มีโอกาสรับสมัครใหม่ไม่เกิน สอง ปีอย่างแน่นอน ก่อนไปรับชมคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ข่าวนี้ถือเป็นข่าวดีสำหรับผู้หญิงที่รอสมัครไปทำงานอิสราเอลทุกท่านเลยนะครับ หลายท่านสอบถามเข้ามาบ่อยเหลือเกินว่าเมื่อไหร่ผู้หญิงจะรับสมัครไปทำงานที่อิสราเอลสักทีนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผู้หญิงมีโอกาสไปทำงานที่อิสราเอลค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่านายจ้างเขาไม่ค่อยจะเรียกผู้หญิงไปทำงานเลยนะครับ และคนที่กำลังถูกเรียกคิวไปสัมภาษณ์ตอนนี้นะครับ เป็นคนที่สมัครตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาแล้วนะครับ ก็ผ่านมาแล้ว ห้า ปีเนาะ เกือบ ห้า ปีมา ถือว่าเป็นการรับสมัครที่มีคิวยาวนานมากๆนะ บางคนอายุเกินไปละ บางคนก็ได้งานอย่างอื่นไปแล้วนะครับ ทำให้คนที่รอสมัครเมื่อไหร่ก็ไม่ได้สมัครสักทีนะครับ เพราะว่าคนที่อยู่ในคิวเขายังไม่หมดเลยนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้มีสัญญาณที่ดีขึ้นมาแล้วนะครับ สัญ- สัญญาณที่ดียังไง เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะ คือตอนนี้ทางเพจ ที ซี Thailand นะครับ ได้เรียกผู้สมัครเพศหญิงนะครับ ที่ได้สมัครไว้ในรุ่นที่ สิบสาม เรียกหมายเลขลำดับ เจ็ดแปดเจ็ดหกเก้า ถึงหมายเลข เจ็ดเก้าหนึ่งหกแปด นะครับ รวมทั้งหมด สี่ร้อย คน เข้ากลุ่ม ไลน์ เพื่อทำการนะครับ ส่งข้อมูล ซี ไอ ดี หรือว่าประวัติอาชญากรรมเข้ากลุ่มนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยให้กรอกหมายเลข ลำดับแล้วก็ชื่อนามสกุลห้ามใส่ชื่อเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวผู้หญิงนะครับที่รู้ว่าตัวเองอยู่ในลำดับดังกล่าวนะ คุณเข้าไปดูรายละเอียดที่ทาง ที ซี Thailand เขาได้ลงไว้นะครับ หากคุณเข้าไม่ทันตามกำหนดเวลาเขา คุณจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ แล้วของผู้หญิงรุ่นที่ สิบสาม นะครับ ไม่มีรอบเก็บตกแน่นอนนะครับ เนื่องจากคิวมันยาวมาก เจ้าหน้าที่คงจะไม่ไม่มีการเรียกย้อนอย่างแน่นอน ดังนั้นท่านจะต้องรีบเข้ากลุ่มให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ทีนี้จากการเรียกครั้งล่าสุดดังกล่าว มันเห็นภาพอะไรบางอย่างนะครับ ปกติของผู้หญิงนะครับจะเรียกสัมภาษณ์นะครับ ปีหนึ่งประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ โดยจะแบ่งประมาณ สอง เดือนเรียกครั้งหนึ่งนะครับ เรียกทีเขาก็จะเรียกประมาณ สองร้อย คน เฮ้ย แต่รอบนี้มาแปลกนะครับ ยังไม่ถึง สอง เดือนดีเลยนะครับ มีการเรียกเพิ่มนะครับ จาก สองร้อย เป็น สี่ร้อย คือถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้ถือว่า น่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างก็ประกอบกับผมได้รับข้อมูลบางอย่างนะครับว่าทาง อิสราเอลมีความต้องการเพศหญิงไปทำงานมากขึ้นนะครับมากกว่าเดิมดังนั้นถ้าตามที่ผมรู้มาแล้วก็ตามที่มีการเรียกก็ถือว่า ข้อมูลนี้นะครับค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับว่าเพศหญิงมีโอกาสไปทำงานที่อิสราเอลเยอะขึ้นนะครับ ทีนี้ผู้หญิงนะครับที่สนใจจะสมัครไปทำงานอิสราเอลคุณดูข้อมูลตรงนี้ไว้นะว่าทำไมเขาไม่เปิดรับสมัครสักทีนะครับ คือรุ่นผู้หญิงนะครับมันจะมีรุ่นที่สิบสามที่เขารับสมัครไว้ตอนนี้ยังเรียกไม่หมดนะครับเลขลำดับสุดท้ายของรุ่นที่สิบสามคือหมายเลขแปดสองแปดศูนย์ศูนย์นะครับ อ่าแล้วเลขลำดับล่าสุดที่เรียกสัมภาษณ์ก็คือหมายเลขเจ็ดเก้าหนึ่งหกแปดนะครับ ก็ก็ตามรูปที่ผมลงให้เมื่อสักครู่นะครับ ผมก็เลยคำนวณให้นะครับว่าลำดับคิวคงเหลือของรุ่นที่สิบสามที่เป็นผู้หญิงเหลือเท่าไหร่นะครับ หักลบกันแล้วนะครับก็เหลือ สามพันหกร้อยสามสิบสอง คนนะครับ ทีนี้คุณเห็นตัวเลข สี่พันสองร้อยสามสิบสอง คนไหมครับอันนั้นคือเมื่อเดือนอ่ากุมภาพันธ์นะครับผมได้มีการคำนวณไว้ แล้วก็ ผมหารด้วย หนึ่งพันสองร้อย เนาะ หนึ่งพันสองร้อย ก็คือปีหนึ่งเรียกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับตอนนั้นผมคำนวณไว้ว่าเขาน่าจะเรียกหมดภายใน สามจุดห้า ปีหรือ สาม ปีครึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่มาที่ผมบอกตลอดนะครับว่าเฮ้ยรุ่นผู้หญิงเนี่ย คุณไม่ต้องรอหรอกเพราะว่าอีกนานเลยกว่าจะรับสมัครนะครับอีกสามปีครึ่งเลยนะครับทีนี้พอสถานการณ์เปลี่ยนผมก็ขอสรุปใหม่นะครับตัวเลขล่าสุดที่คุณเห็นเมื่อกี้เนาะลำดับคิวคงเหลือรุ่นที่สิบสามคือ สามพันหกร้อยสามสิบสอง คนแล้วถ้ามันเรียกครั้งละสี่ร้อยนะครับปีหนึ่งเรียกหกครั้งเนี่ย ตัวเลขมันจะเด้งไปที่ สองพันสี่ร้อย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเอามาหารแล้วจะได้ตัวเลข หนึ่งจุดห้า นะครับหมายความว่าตอนนี้ถ้าเขาเรียก ตามคณิตศาสตร์เนาะผมบอกไว้ก่อนว่านี่คือตามคณิตศาสตร์นะชีวิตจริงว่ากันอีกทีมันอาจจะเรียกมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะแต่โอกาสมันมาแล้วนะครับสำหรับเพศหญิง จากที่คุณจะต้องรอถึงสามปีครึ่งมันเหลือแค่ปีครึ่งเท่านั้นเองนะครับหมายความว่าอาจจะมีการเปิดรับสมัครปลายปีหกเจ็ดหรือต้นปีหกแปดนะครับหรือเต็มที่อาจจะไปเป็นกลางปีหกแปดนะครับก็ถือว่าสถานการณ์ดีขึ้นมากเลยเนาะสำหรับเพศหญิงยังไงก็เป็นกำลังใจสำหรับผู้หญิงทุกคนนะครับผมรู้ว่าผู้หญิงทุกคนน่ะเป็นคนสู้ชีวิตเพียงแต่ว่าขาดโอกาสที่จะได้ไปทำงานเท่านั้นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับผู้หญิงที่รอสมัครไปทำงานอิสราเอลทุกท่านนะครับ เป็นข่าวดีมากๆที่โอกาสคุณเพิ่มมากขึ้นนะครับ ที่จะได้ไปทำงาน ถึงแม้มันจะยาวนานอีกประมาณ สอง ปีเป็นอย่างน้อยเนี่ย ก็ถือว่ายังดีกว่าเนาะ สามสี่ ปีที่คุณจะต้องรอนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ